สวัสดีครับพี่น้องครับครับผมเสาร์มื้อนี้อยู่กับผมคือเก่าครับเสี่ยงของครับ เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยครับพี่น้องครับมาทางตลาดบ้านดอนทอย ตลาดใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ มากับลุงวิมล เพื่อคนทำการเกษตรครับพี่น้อง ครับมาสอบถามราคางัวราคาควายคือเก่าแล้วครับเป็นตลาดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้คือคืนจักหน่อยครับ นะครับงัวควายก็หลายบ่คือตลาดน้อย นะครับ กลับมาสอบถามราคางัวราคาควายคือเก่านั่นแหละครับ นะครับให้พี่ให้น้องทั้งบ้านได้รับรู้และรับทราบเกษตรกรผู้อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะพี่น้องเนาะ นะครับได้รับรู้รับทราบกันเด้อพี่น้องเด้อฝั่งนี้เป็นงัวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ฝั่งนี้เป็นงัว ควายมันสิอยู่ส่วนทางนั้นครับส่วนฝั่งทางนั้นนะครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งควายนะครับเบิ่งงัวซะก่อนเนาะครับเนาะอ้ายสวัสดีครับ ของไผครับของเฮาบ่นี่
ครับของผมครับ
เป็นงัวเถิกเนาะ
ครับ
งัวเถิกคืออ้วนเถอะนี่
อ้วนธรรมชาติด้วยครับ
อ้วนธรรมชาติบ่เป็นงัวธรรมชาติเนาะ
ครับ วัวธรรมชาติ
งัวธรรมชาติงัวบ้านๆเฮาบ่แม่นงัวขุนเขาเนาะ
บ่ครับบ่แม่นงัวขุน
โอ้ สายเนื้อย่างเดียว
แม่น
มาเต็มนะครับเป็นงัวงัวเถิกเด้อครับเด้องัวผูงัวเถิกครับของอ้ายเพิ่นนะครับ นะครับ เป็นงัวเถิก สายเนื้อแล้วครับพี่น้องนะครับ ท่านผู้ใดอยากไปเลี้ยงก็ได้คือกันเนาะอ้ายเนาะ
ได้คือกันครับ
อัน ไปไปเป็นเนื้อก็ได้คือกัน
ครับ
นะครับ
ไทร้อย
บัดนี้งามๆจังซี่เนื้อหลายๆจังซี่นั่นบ่ไว้เท่าใดอ้าย
ผมโอนไปเช่าสามหาร้อยครับ
สองสามห้าร้อยสองหมื่นสามกับอีกห้าร้อย
แม่น
นะครับสองหมื่นสามกับอีกห้าร้อย สองหมื่นสามกับอีกห้าร้อยนี่เป็นราคาห้องเฮาซื้อบ่
ราคาขายเลยครับ
ราคาห้องราคาขายเลย
แม่นครับ
ราคาขายเด้อครับเด้อครับสองหมื่นสามห้าร้อยนี่นะครับ บ่แม่นราคาห้องเนาะ
บ่ครับ
นะครับ แล้วก็ส่งส่งฟรีบ่ห้าสิบโล
ห้าสิบโล ส่งให้ได้อยู่ครับ
ส่งให้ได้เนาะแต่ว่าขั้นฮอดร้อยโลนี่ก็บวกจักหน่อย
ครับ
นะครับค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ สองหมื่นสามห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อครับอ้ายไส้เราเปิดให้ครับราคานะครับคันผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาหานะครับมีเบอร์โทรบ่ครับฝากเนี่ย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
แปดสองเจ็ดสี่
แปดสองเจ็ดสี่อ้ายนะครับ
หอยพลครับ
ห้อยพ่นครับ
หอยพลเซกา
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับไอ้พ่นครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สามหมื่นสามค่ะ
ฮะ
สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพันบาทสามหมื่นสามพันบาทบักเทิกใหญ่บาทนี่พี่น้องเอ้ยนะครับพอพันสันยอดนะครับพอพันบานๆนะครับ เนี่ยก็ได้เลี้ยงก็ได้เนาะเป็นพอพันก็ได้อ้วนเด้ งัวเล่าเนี่ยอ้วนมีแต่ตัวอ้วนพี่น้อง นะครับมีแต่ตัวอ้วนน้ำงามมึงดูผุนไทยก็ได้ เท่าไรก็คือเอาไหม
สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพันบาทต่อรองได้คือเก่านะครับต่อรองได้คือเก่าหาสิบโลก็ส่งได้เนาะ นะครับสามหมื่นสามเอาฝากเบอร์โทรอีกครับเธอหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่สี่เก้าสี่
สี่สี่เก้าสี่ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อของเฮาบ่พ่อเนี่ย แม่ลูก ลูกเล่บ่เนี่ย โอ้ลูกเถิกสับบาทนี่กำลังเป็นตาหักลูกเล่ไปแล้วครับลูกมันอันนี้แม่มันเด้อพี่น้องเด้อครับ สมซาโรเล่ออกมาแล้ว ได้ลูกเล่งามสีได้แม่ครับบาทนี่
มันก็ตายแล้วซื้อซื้อมา
เป็นงัวโค้มครับ
เจ็ดห้าร้อย
นะครับ
ซื้อนี่
แม่ลูกลูกเถิกครับผู้ลูกมันพุ่น นะครับ
มัน
พ่อห้องเท่าไหร่แล้วครับนี่ แม่ลูกนี่
เก้าสาม
เศร้าสามลูกซาโรเล่ลูกเถิก
กำลังต่อกันอยู่นี่
สองหมื่นสาม พ่อว่างเลย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เพิ่นให้สิบเจ็ดเดี๋ยวนี้เพิ่นขาดทุน
สิบเจ็ดว่าซะพี่น้องเพิ่นจะให้สิบเจ็ดครับ
ขาดทุนห้าร้อย
พ่อใหญ่ขาดทุน ไปบ่ได้เลย
โยมมันก็ขายบ่ได้ตัวก็ซื้อ
บ่ โอ้ครับครับ พ่อพ่อพ่อใหญ่อยากได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยว
อยากได้แปดพันนะเพิ่นไปส่งให้พ่อหมูน้ำเพิ่มมันแพงพุ่น
บ่ หมื่นแปดนะครับเราอยากได้หมื่นแปดนะครับ
บ่มีเด้อแดงเอ้ยนะ
โอ้งัวแดงงามซะเนาะบาดนี้ลูกมันคืองามแต่พอ ฮะ
ลูกก็งามแม่มันก็งามนี่
ลูกงามงัวคอกบ่
หมอผมซื้อมา
ซื้อคือกัน โอ้ลูกมันงามพี่น้องเอ้ย ครับลูกแม่ยาวอาหลานแม่แม่มันบ่นี่
แม่มันล่ะครับ
คือทรงลูกงามแท้เนาะครับเป็นงัวแดงเด้อพี่น้องเด้อ ครับงัวแดงงัวโค้มแม่ลูกนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนี่แหละนะครับความสูง มันอยากหยอดจังหน่อยโอ้สู่กล้องเว้ย
เสื้อแดงเพิ่นถ่ายรูป
เออ <laughs> นะครับแม่นทรง ทรงลูกงามๆตัวนะครับเบิ่งผมสิให้เบิ่งลูกมัน นี่ลูกมันเห็นบ่ ลูกมันงามเด้พี่น้องนะครับสีเม็ดบักขามคัก โอ้ยเอาไปขุนเอาพี่น้องเอ้ยนี่ครับงามๆอ้วนๆนะครับหัวพ่อใหญ่เล่า พ่อใหญ่ ห้องไว้หลายไปได้ครับนี่ สี่สิบสาม สี่หมื่นสาม โอ้เราห้องสี่หมื่นสามพี่น้องนะครับบัดนี้ขั้นเขาอยากได้ลูกมันไปเลี้ยงได้บ่นี่
ได้ครับแยกอยู่
ห้องหลายไปได้ลูกมัน
ผมเอาบนขาเดียวแล้วเนาะ
เออเอาเอาบอนขายเลย
สองหมื่นห้าครับสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ครับ
สองหมื่นห้าว่าสันพี่น้องเอ้ยคันอยากแยกเด้อครับเด้อลูกมันนี่ครับ ลูกมันงามๆครับ คันอยากแยกเพิ่นขายสองหมื่นห้าครับนะครับแม่มันเด้สัน
แม่มันก็สาว
แม่มันเศร้า
ครับ
นะครับเป็นสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ครับคันยกกับสี่สิบห้า ถ้าลูกมันกัด สองหมื่นสองหมื่นห้าอ่ะลูกมันนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อมีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับ
ครับมีอยู่
เบอร์ได้ครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ห้าห้า
ห้าห้า
ครับ
นะครับพ่อยังครับ
พอดเตางอยครับ
พ่อวัดเต่างอยแล้วครับเด้อนะครับติดต่อมาได้ครับลูกมันนี่ครับมักลูกมันนี่แหละนะครับ แม่สาวไผละพ่อดีครับสวัสดีครับ
ของผมครับ
ของพ่อบ่
ครับ
แม่สาว
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวงามเนาะ สาวโลมตัวนี้นะครับเบิ่งท้ายเบิ่ง
แท้ของแท้
ขาครับ
แม่มันตัวละแสนพอ
แม่นอยู่ดอกครับเบิ่ง
วันนี้ขายบ่พอสามหมื่นได้นี่
ลูกมันก็งามอยู่ หางมันว่ามันแขเนาะ
ครับ
สีงามตัวละพองัวงัวเจ้า
งามงามงาม
สูงร้อยสามสิบบวกเด้อหั่น
สามสิบบวกอยู่
สามสิบบวกอยู่เด้อครับความสูง ยืนก็งามเนาะ
รถธรรมชาติอีก
เออโลนธรรมชาติอีก
ครับ
บ่ได้ขุดเขาเลย
บอบอบอ
บ่ได้ขุดบ่ได้แต่งเลย
บ่ได้แต่งเลย
หนาคม
ธรรมชาติ
หนาคมดีเนาะ
หน้าโนกหน้าโนกหน้างาม
เลือดลอยอยู่ได้นี่
เลือดร้อยเหรอ
เออเพราะว่าเบิ่งหนามัน สีมันได้นะครับหาพอดีๆมาทับเนาะพอเนาะนะครับงามๆสีห้องไว้หลายไปได้เนาะ
ห้องไว้เช้าห้านะครับ
เสาหา
สองหมื่นห้าพัน
บ่ฮอดบ่ฮอดฮอดสามหมื่นซ้ำ
มฮอดสามหมื่น
บ่ฮอดสามหมื่น พี่น้องเอ้ยครับงัวสองหมื่นห้านะครับ
ไว้เช้าห้า
งัวสองหมื่นห้าพี่น้องขั้นพี่น้องกัน ทางบ้านเขาว่ามันแพงนี่พอใหญ่ลดได้บ่
รถได้
ลดได้หังบ่ได้หลาย
ได้เออ
อืมได้หลักร้อยเนาะ
ลักลักพันอยู่ดอก
หลักพันได้อยู่บ่
ให้ครับ โบลินดอกลักร้อยครับผมฮะ
หลักพันก็ได้เด้อ เออเหรียญหลักพันเลย
เล่นลักพันอยู่ดอก
นะครับลดได้นะครับ นะครับ เบอร์โทรมีอยู่บ่พ่อ
ฮะ
เบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่ครับพ่อยังครับ
พอโฮมเตาง้อย
พ่อโฮมเตาง่อยนะครับเด้อครับสองหมื่นหาครับโทรมาติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรขอบคุณหลายๆพ่อ ครับสวัสดีครับ